ก็กราบเรียนท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทาง TOSSM นะครับที่ได้เชิญผมมาวันนี้นะฮะอาจารย์เปิดไว้อย่างอย่างหนักเลยตะกี้ก็คุยกันดีๆอยู่นะครับ เมื่อกี้นั่งคุยกันก็ดูดีๆอยู่ ขึ้นมาอาจารย์เปิดผมเลย ก็อันดับแรกผมไม่ได้ทำทุกเคสนะครับเนี่ยทุกท่านอย่าอย่าเพิ่งคิดว่าผมเออจะ prefer MIPO จริงๆ ถ้าโดยโดย approach หลักผม deltopectoral นะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยให้ฟังนะครับว่า MIPO มี role ไหมทำในกรณีไหนบ้าง แล้วก็ สุดท้ายเราควรจะเลือกเมื่อไหร่นะครับ ถ้าตาม literature เนี่ยทำได้ทุก type นะฮะนะมีมี report ของทุก type ไม่ว่าจะเป็น fracture dislocation two part three part หรือแม้แต่ extended shaft ต่างๆ ก็มีการทำ MIPO technique ได้นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งวันนี้เราก็ควรจะต้องรู้ว่ามันมีประโยชน์อะไร มี limitation ไหมนะครับ แล้วก็มีส่วนของ complication อะไรบ้าง result เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เทคนิคควรจะทำยังไงบ้างนะครับ ตามหลักการเลยก็คือ MIPO technique เนี่ยก็คืออยากจะให้มีเรื่องของ soft tissue damage ให้น้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่ามันจะทำให้เกิดของเรื่องของการ healing process ที่ดีขึ้น ใช้ indirect reduction ให้มาก ใช้ direct reduction ให้น้อยนะครับ ก็เป็นหลักการทั่วไปที่ทำให้เกิดการเชื่อมต่อของกระดูกบริเวณนี้ได้ดีขึ้น จุดประกายก็คงจะเริ่มในช่วงปี สองพันห้า ที่ดรกันเนอร์ได้ได้ propose anterolateral deltoid split มานะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ถูกขนานนามว่าเป็น MIPO อะไรนะครับ ก็เป็นลักษณะของการ extended เพื่อวาง plate ใน anatomical position แต่ว่าในระยะหลังๆมานะครับ หลาย ๆ ท่านก็ได้เอามา modify ใช้เป็น proximal plate proximal wound ของตัว MIPO นะครับ ฉะนั้นจริง ๆ แล้ว MIPO เนี่ยไม่ได้เท่ากับ anterolateral หรือว่า deltoid split หรืออย่างใดเลยนะครับ ในความเป็นจริงคือการ manage fracture โดยการใช้ window หลาย ๆ window นะครับ ใช้ indirect reduction มากกว่า direct reduction อาจจะเป็น transdeltoid ก็ได้ anterolateral ก็ได้ deltopectoral ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วน distal wound ก็ขึ้นอยู่ว่า location ที่เราจะ work เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน ถ้า proximal หน่อยก็อาจจะอยู่ทาง lateral นะครับ ถ้า distal หน่อยก็อาจจะเป็น anterolateral หรือดัด plate จนมาเป็น anterior ก็ได้นะครับ แต่นั้นอันนี้ก็คือหลักการของ MIPO technique แน่นอนก่อนเราจะประกอบอะไรโดยที่เรามองไม่เห็นชัดเจนเหมือนจิ๊กซอว์เนี่ยเราก็คงต้องจำภาพ ของตัว anatomy ให้ได้นะครับ อันนี้เรารีวิวกันเยอะแล้ววันนี้ก็ขอข้ามไปนะครับ Blood supply เนี่ยเน้นมากนะครับในเรื่องของ MIPO technique เราก็ให้ความสำคัญกับ blood supply ทางด้าน anterior humeral circumflex ก็คือส่วนที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะส่วนที่เป็น arcuate artery ที่วิ่งเข้าไปบริเวณส่วนของ proximal head เนี่ยเป็นส่วนที่เราไม่ควรจะไปทำลาย ไม่ควรจะไปรื้อ ดังนั้น deltopectoral เนี่ยจึงมีปัญหากับบริเวณโซนนี้ได้บ้างนะครับ นะดังนั้นก็จะเป็นข้อด้อยในของของ deltopectoral ว่าอาจจะมีปัญหาว่าในทางทฤษฎีเนี่ยจะมีการรื้อค้นส่วนของ vessel ตรงบริเวณนี้เยอะ ถึงจะบอกว่า anterior สำคัญ แต่ว่า posterior ก็ไม่ใช่ไม่สำคัญเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปลุยกับตรงนั้นได้บ่อยนักแค่นั้นเองนะครับ จริงๆ posterior ก็สำคัญ ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำลาย blood supply บริเวณนี้ได้ เพราะว่าเลี้ยงส่วน distal part ของ humeral head นะครับ อันนี้ทุกท่านพูดไปหมดแล้วนะครับ เรื่องของ axillary nerve นะครับ อันนี้ผมข้ามไปนะครับ เวลาเราจะทำ MIPO technique เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาก็คือเรื่องของตัว deforming force เนี่ยต้องพยายามจัดการกับมันให้ได้นะครับ พยายามใช้ indirect ให้เยอะ การจัด position การ traction การเอา roll มาหนุนบริเวณ axilla ก็ดีนะครับ แล้วใช้ direct reduction ให้น้อย ใช้ K-wire ให้น้อย ใช้ suture ให้มากนะครับ limitation มันคืออะไร ส่วนใหญ่คือผมบอกเลยว่า limitation ของ MIPO technique เนี่ยจะอยู่ที่มันไม่สามารถ expose metaphysis ได้ดีนักนะครับนะเพราะว่ามันจะเป็น indirect reduction ดังนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาตรง metaphysis เยอะๆเนี่ยแล้วจำเป็นต้องจัดเรียงเนี่ย MIPO ก็อาจจะเป็นข้อด้อยนะครับ อันที่สองก็คืออย่านานครับนะโดยเฉพาะตรงบริเวณ metaphysis เนี่ยนานเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยโห callus ขึ้นเต็มเลย ผมมีเคสที่ผมผิดพลาดเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อย่างอย่างเคสนี้ครับก็ดูเป็นเป็นลักษณะเป็น diaphyseal metaphyseal แล้วก็มี extended ขึ้นไปตรง greater tuberosity นะครับ ผมก็มองว่าผมก็ดูเลือกคนไข้ก็ช้ำๆเนี้ยแหละ แล้วก็ตัดสินใจว่าอาจจะทำ MIPO technique ในในกรณีเคสนี้นะครับ เพราะว่า plate ต้องการ bridging plate ยาวๆลงไปนะแต่ปัญหาคือมัน สิบ วันแล้วครับนะจริงๆ เราเจอคนไข้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะกว่าจะได้ผ่าตัดมันช้า reduction ไม่ได้เลยครับ ผมบอกตามตรงครับ ผม reduction ไม่ได้แล้วครับ ได้สภาพนี้แหละครับนะเพียงแต่ว่ามันก็ยังมี healing เกิดขึ้นนะ แล้วก็จนถึงวันนี้มันก็ยังไม่ fail คนไข้ก็พอนี่ประมาณสัก สาม เดือนก็จะยกแขนได้ขยับได้บางส่วนนะครับ อันนี้ก็ต้องตามดูต่อไป อันนี้ขอเตือนเลยว่า ถ้าไม่อยู่ในหนึ่งหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ถ้าไม่ได้ผ่าเร็วอย่าไปผ่า MIPO เลย มันติดไปหมดแล้วนะรื้อยากนะครับ การผ่าตัดจะนอนหงายก็ได้ เป็น beach chair ก็ได้นะครับ แต่ทุกวันนี้ผม prefer ที่จะเป็น supine position ซะมากกว่า เพราะว่าหนึ่งคือการจัดท่าง่ายกว่า ผู้ช่วยง่ายกว่า การจัด fluoro ง่ายกว่านะดมยาก็รักเรานะครับว่าไม่ต้องไปต่อสู้กับเรื่องของอปัญหาในการจัดท่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมมักจะ prefer ให้เวลาเวลาจะทำ indirect reduction บริเวณนี้ถ้ามันมี medialization ของตัวชิ้น distal part เยอะๆ เราก็ควรจะมี roll หนีบไว้ตรงบริเวณจักแร้นะครับ ก็จะทำให้ร่วมกับการทำ traction ในท่า elbow flexion ก็จะทำให้ reduction frontal plane ได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ถ้าใครมีตัว arm holder ก็ apply retraction force ในท่าในท่า axial retraction ลงมานิดหนึ่งนะครับนะพยายามใช้ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็เรา indirect แล้วไม่พอก็ direct เพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือหลักการทั่วไป direct ที่ที่นี้ก็ตั้งแต่การใช้ suture บริเวณ tuberosity นั่นก็ถือว่าเป็นการ direct reduction นะครับ แต่ว่าไม่ไป harmful ต่อ soft tissue ส่วนของ K-wire ก็อย่างที่อาจารย์วิชันเรียนไปเลยครับ จริงๆ เราก็สามารถใช้ได้ครับ แต่ว่าก็ใช้แต่เหมาะสม ใช้แต่เมื่อจำเป็นนะครับ ถ้ามี dislocation เราก็สามารถ indirect reduction ได้ครับ โดยการใช้ Schanz pin เข้าไปเหมือนที่อาจารย์ พูดถึงในเมื่อเช้านะครับ ผมให้ดูเคสแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสง่ายๆนะครับ ก็เป็นลักษณะของ mainly เป็น two part มี greater tuberosity comminution นะครับ แล้วก็ คนไข้มีปัญหาเรื่องหลากหลายมาก vascular แล้วก็มีส่วนของตัว ปัญหาเรื่อง heart นะครับที่อาจจะต้อง limit เรื่องของ breathing นะครับ นะเคสนี้ผมก็เลือกทำ MIPO นะฮะทำง่ายๆก็ดึงดึงมาข้างหน้า เปิดแผลตรงนี้เป็น deltoid split นะครับ แล้วก็ส่วนของการสอด plate แล้วก็ใช้ suture เข้ามาเป็นตัว reduction ตัว greater tuberosity ต่างๆนะครับ ก็ได้ stable fixation ส่วนใหญ่ก็อย่างที่อาจารย์พูดเลยครับสุด ในการทำ MIPO เทคนิคเนี่ยข้อด้อยก็คือเขาขาดสกรู placement เนี่ยนะเราก็อาจจะต้องเลือกในเคสที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง placement มันนะได้ stable fixation นะครับ นะส่วนใหญ่ผมก็จะไม่มีใน MIPO ผมก็จะไม่ค่อยมีเขาขาสกรูในในภาพนะครับ ถ้าใช้ anterolateral approach ถัดไปก็ก็ยังดีครับ ติดดี ก็ไม่ค่อยมา follow up เหมือนกันครับ คนไข้ผมก็ไม่ค่อยมา follow up ผมก็แอบดูเขาใน chest X-ray มา check up มาอะไรต่างๆสามปีก็ยังไม่มี avascular necrosis กระดูกก็ติดดีนะครับ ฟังก์ชันก็ดี คราวนี้ในเคสที่ dislocation เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือมี fracture มี dislocation ทำ MIPO ได้ไหมก็ตอบว่าได้ครับ อย่างในเคสนี้เราทำผ่าน anterolateral deltoid split ใส่ตัว Schanz pin เข้าไปนะครับ reduction หัวกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ยึด K-wire เป็น trans articular pin นะครับ เพื่อให้มัน stable นะครับ แล้วก็ประกอบส่วนของ จี ที เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการวาง plate เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ MIPO เทคนิคนะครับ แต่ถ้าเกิดบางทีมันไม่ได้จำกัดนะว่าจะต้องเป็น anterolateral อย่างเดียว อย่างเคสนี้ก็เป็น เลือกที่จะเข้า window บนเป็น deltopectoral นะครับ เพราะว่าเป็น dislocation fracture dislocation ที่ต้องประกอบหัวเยอะ นะ แล้วก็อาจจะไม่ success ในการที่จะใช้ Schanz pin ก็เลือกเป็น anterolateral เป็น deltopectoral approach ได้นะครับ เข้าไปแล้วก็จัดหัวให้เข้าที่นะครับ อันนี้มาจากใน paper นะครับ นะเขาก็จะประกอบหัวให้เรียบร้อย แล้วก็สอด plate แค่นั้นเองนี่ก็คือหลักการ นะ plate ก็จะสังเกตว่าจะต้องมีการดัดมาข้างหน้านะครับ ให้มัน เพื่อป้องกันการบาดเจ็บต่อ radial nerve ด้วยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เวลาดัดเพจก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ส่วนของ MIPO เนี่ยที่ผมว่าค่อนข้างเหมาะสมอีกตำแหน่งหนึ่งในส่วนของ proximal humerus ก็คือที่มี metaphyseal diaphyseal extension ครับ เดี๋ยวคงจะได้ฟังในอาจารย์เด่นต่อไปด้วยนะครับ ตัว MIPO เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะสมนะตรงทฤษฎีนะครับ ก็คือไม่ต้องการ direct reduction เยอะ นะครับ แต่ปัญหาก็คือที่เรา concern ก็คือ radial nerve injury ที่เกิดจากการไถ plate ก็ดี การ traction ก็ดี การ replace retractor ก็ดี หรือแม้แต่การใส่ distal screw ก็ดีนะครับ ดังนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยใส่ตรงๆเนี้ยผมก็ไม่ค่อยใส่ละทุกวันนี้ เพราะว่าผมกังวลนะครับดังนั้นผมมักจะ ทำการดัด plate ครับ อันนี้เป็น paper นะไม่ใช่เป็นฝีมือผมนะ ผมดัด plate อย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครทำได้ช่วยบอกผมทีนะครับ แล้วก็ฝากอาจารย์บัญชาเผื่อต่อต่อ plate อาจารย์มาช่วยเลี้ยวให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องดัดนะครับ นี่คือวิธีการดัดใน paper นะก็คือดัดให้เป็นลักษณะเป็น S shape ก่อน แล้วก็ rotate นะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ องศานะครับ ชีวิตจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ชีวิตจริงอยู่คนเดียวครับ แล้วก็ไม่มี resident ไม่มีใครช่วยดัดแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ดัดเองครับนะหน้าตาเพจที่ผมได้มาในการทำบริเวณนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ ผมก็สุดนะฮะสุดพลังผมละ เรียกว่าใช้พลังในงานดัด plate เนี่ยเยอะกว่าการผ่าตัดด้วยนะฮะแล้วก็ก็เรียกว่าพอใช้ได้แล้วกันนะครับ เอามาใช้ในการผ่าตัดได้นะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมครับหลักการทั่วไปก็คือทาง lateral view ก็จะต้องเป็นอ่าเป็น เอ พี เอ พี ก็กลายเป็น lateral screw นะครับ placement ก็จะได้ลักษณะเพจหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็คือเป็น indirect reduction นะครับ อย่างนี้ก็จะเหมาะสมกับการทำ MIPO technique ครับ แต่ปัญหาเหมือนเหมือนกับที่ทุกท่านว่าเลยนะครับ ก็คือมีปัญหาเรื่อง malunion ครับ อันนี้มีแน่นอนอยู่แล้ว ตั้งแต่ตัว varus malunion นะครับ หรือ greater tuberosity malunion ก็เกิดขึ้นบ่อย เอ วี เอ็น ก็เจอได้บ่อยนะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ส่วนของ screw perforation ก็เกิดจากหลากหลายปัจจัย สรุปก็คือ MIPO นี่ดีอยู่นะครับ ใช้เอาไปเป็นทางในการรักษาได้นะครับ ประโยชน์ก็อย่างที่บอกไปครับ ต้องการเรื่องของ soft tissue damage แล้วก็ทำให้เกิดการ healing ที่เร็วขึ้น limitation นี่มีตรง metaphysis นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานจะไม่ค่อยดีละ แล้วก็ถ้าเป็น late case อย่าอย่าทำ MIPO นะครับ เลือกให้ดีครับ เพราะมันไม่ง่ายครับ แล้วก็ควรจะมี experience นะครับ ควรจะมีคนช่วยนะครับ แล้วก็เลือกคนไข้ที่เหมาะสม complication ตามที่เห็นเลยครับ ขอบคุณมากครับ